แล้วพบเจอข้างเท้าข้า ไม่เจ็บ เจ็บหน่อย
ไฟอยู่นอกพี่นะบอก
เจ็บหน่อยข้างเท้าข้าก็ จะเลิกกันแล้ว
ไป ไม่ใช่ทุกที ไปใส่กระบะแล้วก็ครอบไปนะเดี๋ยวบางวันตอม
กินหมดแล้ว
กับข้าวที่เหลือนี่ไปใส่กระบังล้างชาม
เดี๋ยวนะ แมวใครอ่ะ
แมวใคร
ไม่ใช่แมวบ้านเรา ไอ้อ้วนก็อยู่
หนูมีพัตเตอร์ไปน้อง
ขอเล่นมั่งดิ ขอเล่นมั่ง
ไป เก็บ
ยายเอาไว้ให้หนูด้วยนะ
ชนอย่าบังกล้องสิ
กว่าคือคือสมมติว่า
ครับ
เอ่อแอมเท่ากัน
คือเราเราไม่ต้องการแรงมาก
อ๋อโอเค เพราะถ้าถ้าถ้า
เพราะว่าเพราะว่าผมคือซื้อมาใช้ ซื้อคือเอามาใช้ก้อนหนึ่งนี่ ก็เก็บแบบที่เราใช้เลยนี่ ที่ใช้อยู่ ผมว่ามันโอเคนี่นะ
หนักแบบจุใจมาก
เหมือนเตารีดร้านค้า
เดี๋ยววันนี้มันก็ใส่กระเป๋ากันมา ถูกดี
เขาเรียกทำธุรกิจถูกทาง
วัดและนำวัสดุซื้ออ้างเหตุผลเดียวกัน
คุณธนาก็บอกว่ายังไม่ทราบจริงๆว่าชูชีพของเจ้าภาพหน้าตาเป็นแบบ